สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่ๆจ๋ารวมทั้งสี่นอยนะคะ งวดประจำวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนไปรับชมแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลของวันที่หกกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าค่อยดูอ่าตัวใหม่นะคะ ค่อยดูตัวใหม่ อันนี้ก็คือรวมทั้งหมดสี่หน่อยเช่นกันสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มารับชมใหม่เนาะแอดฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อเวลาแอดลงคลิปอ่ะจะได้รับการแจ้งเตือนเนาะจะได้ไม่พลาดนะคะ เพราะว่าแอดก็ลงคลิปไม่เป็นเวลาด้วยนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะมาดูกันนะคะสำหรับ ผลในวันที่หกนะคะอ่าวันที่หกแอดให้เด่นที่ห้ากับสองไปนะคะพี่ๆจ๋าเด่นที่ห้ากับสองไป ในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจห้า แปด หกนะคะ อ่าห้ามาหลักร้อยห้ามาแปดมาหกมา ตารางมาสามตัวเนาะแต่แปด หกแอดไม่มีนะคะไปเข้าตารางหมดเลย ส่วนล่างศูนย์ ห้านะคะศูนย์ ห้าแอดก็หลุดไปมาเฉพาะเด่นห้านะคะ ในรอบพิเศษนะคะ ในรอบพิเศษห้า สาม หนึ่งนะคะสาม หนึ่งแอดไม่มีมีสาม ศูนย์ หก สามมีมาออกสาม หนึ่งเนาะล่างหนึ่ง เจ็ดนะคะพี่พีจ๋ามาอีกแล้วหนึ่ง เจ็ดมาบ่อยมากเลยดูมาสองหน่อยเลยอันนี้แอดก็หลุดไปนะคะ ปกติหนึ่ง สอง หนึ่ง เด่นที่สองมาตารางตัวเด่นมา อ่าสามมาในรอบนี้นะคะ ในรอบ วี ไอ พี นะคะ เก้า สอง สี่ ล่างสาม สองนะคะ เก้ามาสองมาสี่มานะคะสอง สี่ตัวที่แอดเน้นนะบนตารางมาสามตัวนะคะส่วนล่างสาม สองแอดเน้นไปที่สอง สามมาในตัวกลับเช่นกันนะคะในรอบ วี ไอ พี มาบนล่างเลยนะคะพี่ๆจ๋าตัวที่แอดจับคู่วันนี้ก็มาในรอบสุดท้ายเนาะอยากให้มาใน รอบนี้ก่อนยังดีสักคู่หนึ่งนะคะอ่ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะพี่ๆจ๋าแนวทางทุกๆแนวทางเนาะตารางวันนี้ก็มาหมดเลยนะคะ ตามกันต่อนะคะของวันที่ สิบเนาะพี่ๆจ๋าวันที่สิบนะคะ เอาวันที่เจ็ดนะคะโอ้ยเนาะแอดก็หลงวันที่ดู วันที่เจ็ดเดือนสิบ อ่าชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะ ชอบสูตรมัดรวมตามมัดรวมชอบ อ่าเม็ดเดียวตามเม็ดเดียวนะคะ เขียนวันที่แป๊บหนึ่ง วันที่เจ็ดนะคะตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ฮานอยสูตรมัดรวม ชุดกันนะคะ ชุดกัน อ่ะ มาดู ตารางตัวเด่นกันนะคะ อ่ะ ตารางตัวเด่นนะคะ พี่ๆจ๋า ตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะ อ่า ก็จะมี ศูนย์ สี่ เก้า นะคะ เก้าหรือหกเนาะ พี่ๆจ๋า เก้าหรือหกนะคะ แปด ห้า หนึ่ง นะคะ อ่ะ มาดูตัวเด่นกัน เด่นสุดในตารางนะคะ แอดให้เด่นไปที่ เด่นไปที่แปด กับห้านะคะ เด่นไปที่แปดกับห้า ถ้าใครไม่ชอบก็นำตัวอื่นนะคะ หรือว่าถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้จับในตารางได้เลยนะ ตัวเด่นนะคะ บางทีแอดก็จับหลุดพี่ๆจับเองก็เข้าก็มีนะคะ สำหรับบางท่านก็ได้สามตัวไปนะคะ จับเองนะคะ อ่ะ เด่นนะคะ ตัวเด่นนะคะ เด่นที่แปด แอดให้ไป ที่แปดหนึ่ง แปดสี่นะคะ แปดเจ็ด แปดเก้านะคะ อ่า ระวังแปดห้าห้าแปดจะมาประกบคู่กันเด้อในหลายๆสูตรนะคะ แอดมารวมเป็นสูตรนี้ อ่า สำหรับเด่นที่ห้านะคะ เด่นที่ห้า ห้าศูนย์จะมาอีกไหม มาแล้วมาอีกได้นะ กันไว้นะคะ แอดก็ให้ห้าอีกแล้ว อ่า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสี่นะคะ ห้าเก้าเนาะ อ่า ทีนี้ชุดกันนะคะ พี่ๆจ๋า ชุดกันนะคะ แอด ชุดกัน แอดมีหกศูนย์นะคะ หกสี่ สองศูนย์ แล้วก็ สี่ศูนย์นะคะ ตัวที่ต้องระวังนะคะ ตัวที่ต้องระวังก็คือ อ่า หนึ่งเจ็ดนะคะ ตัวเดิม หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง สองสี่ นะคะ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า อย่าลืมนะคะ สำหรับตัวเดิมท่านที่ชอบตัวเดิมตามได้เนาะ ไม่แน่ไม่นอนนะคะ มาแล้วมาอีกได้ใน หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด สองสี่ นะคะ คำนวณออกมามีอีกนะคะ อ่ะ มาตามต่อกันนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นไปในเด่นที่แปดนะคะ เด่นที่แปดนะคะแปดสี่ แปดเก้านะคะ ห้าหนึ่ง ห้าเก้าใครไม่ชอบห้าเก้า แปดเก้ากลับหัวเป็นหกนะคะ สำหรับชุดกันนะคะพี่ๆจ๋าแอดเน้นไปที่หก ศูนย์ หก สี่นะคะอ่ะ มีตัวที่ชื่นชอบก็ค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะแอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะไม่ชอบจับในตารางได้เลยนะคะ อ่ะเขียนเพื่อป้องกันการลืมด้วยนะพี่ๆจ๋าไม่ต้องตามแอดทุกตัวก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวยกให้ดูใกล้ๆ จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบอีกกันอีกทีกันอีกทีหนึ่งอ่ะก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ